สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะ แล้วก็ใครอยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัว แอด Line เข้ามาได้ค่ะ nareelada หกสิบห้า นะคะ ตอนนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ กุมภานี้นะคะ ชาวสิงห์คุณได้ไพ่ของ Detox นะคะ อืม อาจจะว่า อาจจะเหมือนกับเด่นในเรื่องของการ ล้างพิษ แต่ว่าอาจจะเป็นพิษในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเข้ามาวุ่นวาย รบกวนจิตใจของคุณ จนทำให้คุณเครียดนะคะ คุณจะสามารถขจัดปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่าทำใจของคุณให้สดใสนะคะ ให้กลับมาผ่อนคลาย ให้กลับมาเหมือนกับสบายใจได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรก็เหมือนกับน่าจะ จัดการแล้วนะคะ ล้างพิษมันออกไปแล้ว <laughs> นะคะ บางคนอาจจะใช้ยาแรงหรือเปล่านะคะ สุขภาพก็เหมือนกับกลับมาดูแลเรื่องสุขภาพดีขึ้นนะคะ ใส่ใจเรื่องอาหารการกินมากขึ้น หรือเหมือนกับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพใหม่นะคะ กินคลีนหรืออะไรบางอย่างที่ดีต่อทั้งสุขภาพของคุณมากขึ้นนะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ อืม หรือบางคนอาจจะเหมือนกับอะไรที่เป็นพิษนะคะ ต่อ อารมณ์ของคุณนะคะ เช่นอาจจะเหมือนกับเจ้านายที่ toxic นะ อาจจะเหมือนกับ เอ่อ เขาเปลี่ยนย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือลาออกไปนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานบางคนที่ toxic กับคุณนะคะ เอ่อ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว หรือคุณย้ายออกมานะคะ ไม่ต้องเจอตรงนั้นแล้วนะคะ มลพิษหายไป <laughs> นะคะ มลพิษทางใจหายไป ใบที่สองนะคะ You are not afraid โอ้โห สิงห์ <laughs> คุณจะงัดข้อกับยักษ์ใหญ่ <laughs> นะคะ คุณจะต้องทำงานใหญ่นะ ใจต้องห้าวนะ กร้าวใจมากนะ สิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ บางคนอาจจะรับงานใหญ่ งานยักษ์ งานอะไรบางอย่างที่ท้าทาย คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่มันเป็นงานใหญ่ที่คุณรู้สึกว่าคุณสู้มากนะคะ คุณพร้อมทำมากนะคะ คุณพร้อมแลกมากนะคะ บางคนอาจจะได้โปรเจกต์โครงการใหญ่ๆอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าขอสู้กันสักตั้งหนึ่งนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ อืม เหมือนกับ มัน มันก้าวออกมาจากอะไรเดิมๆก็ได้นะคะ คุณกำลังออกมาท้าทายกับอะไรบางอย่างที่คุณอยากที่จะทำให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชาวสิงห์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ เดือนนี้กุมภาสิงห์เหมือนกับคิดใหญ่ทำใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ The Eternal Light of Love โอ้ความรักก็ต้องมานะกุมภานะคะ <laughs> ชาวสิงห์ บางคนจัดการปัญหาในเรื่องราวของความรักได้ด้วยนะคะ เราเหมือนกับความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับมีแสงส่องใจ มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ดีที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงวันแห่งความรักนะคะ ช่วงเดือนแห่งความรักนี้นะคะ อืมเหมือนกับพี่สิงห์เองนะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ อาจจะเป็นการรักตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ดึงพลังความสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง ดึงศักยภาพอะไรบางอย่างของคุณเนี่ย ออกมาใช้สร้างสรรค์ทำในสิ่งที่คุณรักมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ อีกหนึ่งใบนะคะ Truth มันเป็นเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ของความจริงนะคะ ของสัจธรรมที่พี่สิงห์น้องสิงห์เนี่ยเข้าใจได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งอะไรไปได้นะคะ ใครที่อาจจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ มันมีความจริงอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเหมือนกับยอมรับมันไม่ได้ ตอนนี้คุณเข้าใจมันแล้วนะคะ คุณรู้แจ้งแล้วนะคะ หรือการที่คุณโกรธกับใครมานานๆนะคะ ตอนนี้ได้เข้าใจเหตุผลแล้วนะคะ หัวใจสว่างไสวมากนะคะ ให้อภัยนะคะ มีเมตตามากขึ้นนะคะ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ว่ารายละเอียดของพี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห มาแบบราชานะคะ พลังงานของชาวสิงห์มาเต็มเลยนะคะ ระดับของราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้ากันแล้วนะคะ แสดงว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวสิงห์คุณมีอำนาจในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น บางคนได้รับการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เป็นระดับของหัวหน้าผู้บริหารนะคะ แล้วก็ต้องดูแลรับผิดชอบงานโครงการใหญ่ หรือดูแลลูกน้องมากขึ้นนะคะ หรือบางคนก้าวก้าวเข้ามาทำธุรกิจนะคะ ที่เริ่มมีความมั่นคงนะคะ เอ่อ ความเป็นราชาไม้เท้าเนี่ย มันมีความมั่นคงในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจมากขึ้นนะคะ เป็นการเหมือนกับ ควบคุมบริหารจัดการได้ดีมากๆนะคะ แล้วยังเป็นคนที่มองการไกล เอ่อพร้อมที่จะวางแผนเรื่องงาน พร้อมที่จะวางแผนในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้งานของคุณเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่ได้วางเอาไว้นะคะ บางคนช่วงเดือนกุมภานี้อาจจะต้องเหมือนกับไปประชุมนู่นนั่นนี่บ่อยๆนะคะ ไปแถลงนโยบายนะคะ หรือไปร่วมกันวางแผน ยุทธศาสตร์นะคะ ในการ เอ่อ ที่จะ สร้างผลงานนะคะ สร้าง สร้างเป้าหมายอะไรดีๆนะคะ หรือโปรโมทสินค้าบริการอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะดูแล้วถ้าจะงานเยอะอยู่นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์ในช่วงของกุมภาพันธ์นี้ ราชาถ้วย คุณอาจจะเจอที่ปรึกษาที่ดีนะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่เข้ามา เอ่อ อาจจะเป็นเจ้านายใหม่นะ หรือเป็นคนที่มีความแบบเข้าอกเข้าใจนะคะ ในการทำงานในแบบสไตล์ของพี่สิงห์น้องสิงห์มากขึ้นนะคะ หรือเป็นลักษณะของเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียดีๆนะคะ เปิดใจให้กับการทำงานของชาวสิงห์ที่ เหมือนกับรุกไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะคะ อาจจะเจอเหมือนกับคนที่ทำงานเข้าขากันมากขึ้น หรือผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ สิบเหรียญ โอ้ย พลังงานขึ้นมาดีนะคะ เงินมาแล้วนะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ กุมภาพันธ์นี้นะคะ งานอะไรบางอย่างที่คุณหมายมั่นปั้นมือเนี่ย มันจะสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะคะ เต็มสิบคุณได้สิบนะคะ ไม่หักเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนเหมือนกับว่า มีประมูลโครงการโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเข้ามานะ ได้รายได้เข้ามาดีมากนะคะ สิบเหรียญ หรือบางคนทำธุรกิจร่วมกันกับครอบครัวนะ เดือนนี้รายได้กลับมาปังมาก ยอดขายกลับมาดีมากนะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะของสิบเหรียญ ได้เจอกับครอบครัว ญาติพี่น้องคนเก่าๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์นี้ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภ ได้รับมรดก ได้รับโอกาสดีๆ รู้ทางทางการเงินอะไรบางอย่างนะคะ จากเอ่อครอบครัวนะคะ พ่อแม่หรือคนที่เหมือนกับ เอ่อเป็นญาติที่มีฐานะดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ให้ชาวสิงห์ได้มีโอกาสดีๆในเรื่องของการสร้างงาน สร้างธุรกิจ สร้างอะไรบางอย่างนะคะ รู้ทางทางการเงินที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ สี่เหรียญค่ะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ เหมือนกับช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พยายามทำงานเก็บเงินมากๆนะคะ มีโอกาสมีอะไรเนี่ย พี่สิงห์รับงานเยอะมากนะคะ ช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อยากทำงาน อยากเก็บเงินนะคะ อยากวางแผนการเงินให้ดีๆด้วยนะ ช่วงนี้นะคะ หรือรอที่จะลงทุนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ รอจังหวะ รอดูลู่ทางนะ แต่ว่าสี่เหรียญคือไพ่ของแบบจะเป็นการลงทุนที่ไม่เสี่ยงนะคะ อืม เหมือนกับมีความรอบคอบมากๆนะคะ ในการใช้เงินในช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้ สามถ้วยค่ะ ว้าว พลังงานขึ้นมานะคะ อาจารย์ว่า คุณมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานนะคะ หรือได้ทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วนนะคะ เจอคนที่มาชักชวนให้ทำงานทำธุรกิจร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นเครือญาติก็ได้นะคะ อืม เหมือนกับ เราเนี่ยมีความไว้วางใจในตัวเขาหรือเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ ก็อาจจะมีความเก่ง มีความอะไร แล้วก็ สไตล์การทำงานที่เข้ากันกับเราได้นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสเหมือนกับได้คิดได้วางแผนในเรื่องของการสร้างงานสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ กับคนรักกับคนที่คุณเพื่อนสนิทนะคะ หรือญาติหรือครอบครัวก็ได้นะคะ สามถ้วยสี่เหรียญ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็สามไม้เท้า The Star ค่ะ ว้าว พลังงานดีมากนะคะ ความรักได้ The Star นะคะ อืม ความรักนะคะ บางคนอาจจะเป็นสามไม้เท้า ความรักทางไกลนะคะ ความรักที่อาจจะ เอ่อ ถ้าไม่ใช่คนไกลนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว แต่ต้องไปทำงานที่ไกลกันห่างกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ก็จะได้มาเจอกันนะคะ เหมือนกับมีการวางแผนชีวิต วางแผนอนาคตร่วมกันด้วยนะ ในช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ เขามามอบสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้กับชาวสิงห์ด้วย อ่า สิงห์บางคนเด็กถือถ้วยมีแฟนเด็กด้วยนะคะ ทำไมชาว ชาวธาตุน้ำมาแรงนะคะ เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ The Star เป็นชาวลัคนาราศีกุมนะคะ สิงห์กับกุมก็เป็นไฟกับลมนะคะ ได้ไพ่ของ Hierophant ด้วยนะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีพฤษภว้าว เดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคคุณนะ ชาวสิงห์อาจจะมีโชคนะคะ จากการไปไหว้พระไหว้เจ้านะคะ อืม ดวงดีมากนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่สนับสนุนโปรโมทคุณนะคะ ให้โดดเด่นขึ้นมานะคะ พลังงาน The Star ที่ขึ้นมาตรงนี้ มีพลังงานของห้าเหรียญค่ะ ระวังในเรื่องของรูรั่วทางการเงินของชาวสิงห์นะคะ อาจจะด้วยความใจอ่อนนะคะ มีคนมาขอร้องนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเป็นญาติเป็นเพื่อนนะคะ คุณสงสารเขาอาจจะต้องเสียเงินให้เขานะคะ มีไพ่ของ Temperance ค่ะ เกิดขึ้นในเรื่องงาน อืม งานของชาวสิงห์อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ แต่เป็นการปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ หรือบางคนอาจจะเจอในเรื่องของการย้ายโต๊ะทำงาน ห้องทำงาน ย้ายที่ทำงานนะคะ หรือบางคนมีการเปลี่ยนงานใหม่นะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่งานที่ดีกว่านะคะ ชาวสิงห์ หรือบางคนมีการยกย้ายไปอยู่อีกแผนกหนึ่ง ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แต่จะได้ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมนะ เพราะว่าคุณขึ้นมาเป็นระดับของราชาไม้เท้านะคะ ในไพ่ตัวตนของคุณ มีไพ่ของ The Emperor ค่ะ อาจารย์ว่าใครที่เหมือนกับทำงานที่อยู่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ติดตามผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสได้รับการสนับสนุนมากๆนะคะ คุณจะสามารถสร้างผลงานอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้ใหญ่พอใจ แล้วเขาอยากที่จะส่งเสริมผลักดันคุณนะคะ ให้มีตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ระดับของ The Emperor มาแล้ว อืม มาดูกันต่อนะ มีไพ่ของแปดถ้วยขึ้นมานะคะ โอ้ สถานการณ์อะไรที่มัน toxic นะคะ ชาวสิงห์ คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งนั้นนะ เมื่อกี้คุณได้ไพ่อะไรนะ Detox นะคะ อืม ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ล้างพิษนะคะ ไปสู่อะไรที่มันดีกว่าเดิมนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งเรื่องงานหรืออะไรบางอย่าง หรือมีใครที่ไม่โอเคนะคะ ออกไปจากที่ทำงานนะคะ หรือออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณได้เจอกับคนใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนร่วมงานที่ดีกว่านะคะ หรือบางคนเจอความรักที่ดีกว่าเดิมนะคะ หลังจากที่ออกมาจากความรักที่มัน toxic มากๆแล้ว อ่า คนโสดมีลุ้นนะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าเรื่องของสุขภาพของชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่อ จากไพ่ที่ขึ้นมานะ จะรู้สึกว่า ดูเหมือนกับไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่าหนักใจมากนะคะ เพราะว่าใครที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่กลับมาเป็นอาการที่ดีขึ้นนะคะ ห้าเหรียญแปดถ้วยนะคะ บางคนถ้าเกิดมีคล้ายๆพวก ห้าเหรียญเป็นก้อนเนื้อเป็นอะไรเป็นซีสนะคะ ผ่าตัดออกไปนะคะ แปดถ้วยแล้วก็กลับมาดีขึ้นอาการดีกว่าเดิมนะคะ อืม ใครที่อาจจะตรวจสุขภาพอยู่นะ อาจารย์ว่าตรวจหน่อยก็จะดีนะ จะทำให้เราป้องกันปัญหาอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพของเราได้นะคะเนี่ย เพราะว่าไพ่ Hierophant ไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ จะได้เจอกับคุณหมอที่เหมือนกับเก่ง วินิจฉัยเก่งนะคะ สามารถทำให้เราป้องกันระวังอะไรบางอย่างนะคะ กับอาการของโรคที่อาจจะเหมือนกับเจอตั้งแต่ต้นๆได้นะคะ ชาวสิงห์ โอเค โชคลาภนะ แต่ว่าโชคลาภมีนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมให้นะคะ โชคลาภ โอ้ บางคนฝันนะคะ บางคนอาจจะเวลาถูกก็ถูกหลายงวดติดกันนะ ชาวสิงห์นะคะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า บางทีโชคลาภมาแบบไม่ได้คาดฝันไม่ได้ตั้งใจนะคะ มาจากการเดินทาง อ่ะ เห็นคนนั้นยืนขายลอตเตอรี่ เห็น คนสูงอายุนะคะ ไฮโลแฟนนะคะ ไพ่ผู้สูงอายุขึ้นมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะซื้อแล้วถูกนะคะ โอ้ บางคนถูกแบบถูกออนไลน์ก็ได้นะ The Fool นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ ถูกขึ้นมาแบบ ไม่ได้คาดฝันก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะไพ่การเงินชาวสิงห์ขึ้นมาเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ไพ่ห้าเหรียญตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของระวังคนที่มาหยิบยืมเงินเป็นเจ้าเดิมเจ้าประจำมาซ้ำๆมาบ่อยๆนะคะ เดินหนีบ้างก็ได้ <laughs> นะคะ บางทีแบบใช้แล้วก็ไม่ค่อยได้คืนแล้วก็ทวงยากแต่ก็มายืมบ่อย <laughs> นะคะ แต่เวลามายืมทำตัวน่าสงสารนะ ก็ชาวสิงห์อาจจะต้องปฏิเสธบ้างนะคะ ไม่งั้นก็เข้าเนื้ออีกแล้วนะ มีเรื่องอะไรอีกไหมที่ไพ่อยากให้บอกนะคะ อืม เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่ใหม่นะคะว่าบทสรุปนะคะของชาวสิงห์ในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรอีกบ้าง มีไพ่ของสามเหรียญค่ะ อัศวินเหรียญ หกถ้วยค่ะ โอ้โห ชาวธาตุน้ำอีกแล้วนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ พลังงานของ ชาวสิงห์นะคะ เหมือนไพ่บอกว่าในเดือนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์นะคะ รายได้เข้ามาดีมากๆนะคะ ใครที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ ทำงานอิสระวิชาชีพอิสระนะคะ คุณมีความสามารถมีศักยภาพนะคะ อาจจะมีคนติดต่อให้คุณลองทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมนะคะ อย่าเหมือนกับอย่าปิดกั้น อ่า อย่าปิดกั้นโอกาสของตัวเองนะคะ บางทีสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาขอร้องร้องขอให้เราทำนี่แหละ มันอาจจะเป็นอะไรที่คนอื่นก็อยากให้ทำด้วยนะ เป็นตัวแทนชาวบ้าน ตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ทำให้เราได้เจอรู้ทางได้เจอโอกาสอะไรบางอย่างที่จะเป็นลักษณะของการทำ ตามออเดอร์ของลูกค้าแล้ว โอ้โห เขาไปโพสต์ลงโซเชียลนะคะ แล้วมีแต่คนชอบนะคะ อาหารนั้นสินค้าบริการแบบนั้นนะคะ อยากมาเอ่ออุดหนุนนะคะ ชาวสิงห์มากๆเลยก็ได้นะคะ อืม อารมณ์แบบนี้นะ รู้ทางทางการเงินเข้ามาจริงๆนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ใครที่ตกงานอยู่อาจารย์ว่าได้งานนะคะ หรือเผลอๆเนี่ยเป็นลักษณะของงานที่คุณอาจจะเหมือนกับทำได้ด้วยตัวเองนะ สามเหรียญตรงนี้นะคะ เจออาชีพที่เป็นเจ้าของธุรกิจได้เองก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ หกถ้วยนะคะ หกถ้วยแล้วก็อัศวินถ้วย บางคนมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่านะคะ คนเก่าๆ หรือแม้แต่คนรักเก่าที่อาจจะหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่กลับมาแล้วกลับมาเหมือนกับพยายามเอาอกเอาใจงอนง้อคุณนะ ถ้าเกิดเขากลับมาแล้ว คือเหมือนกับช่วยกันทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะ แล้วคุณยังรักเขาอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะ โอเคนะคะ สานความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วทำให้เราทุกข์เรา toxic อาจจะว่าคุณ คุณแบบเดินออกมาจากเขาแล้วนะ อย่าหวนกลับไปนะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ถ้ามาต้องดีกว่าเดิมนะคะ บางคนมีเกณฑ์เจอญาติพี่น้องนะคะ เหมือนกับคนเก่าๆที่คุณไม่ได้เจอนานแล้วนะคะ มีอารมณ์เหมือนกับเล่าความหลังอะไรกันบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุข มีความอบอุ่นใจนะคะ หรือบางคนเจอเพื่อนเก่านั่งคุยกันความหลังสมัยมัธยม <laughs> นะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ หรือจริงๆมีเกณฑ์ที่แบบอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักคนคุ้นเคยเก่าๆนะคะ มาชวนคุณลงทุนอะไรบางอย่างนะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ ต้องดูว่าไว้ใจได้ไหมนะคะ ต่อให้ไว้ใจได้ก็ต้องมีเอกสารสัญญาที่ชัดเจนนะคะ อืม เดือนนี้อาจารย์ว่าเป็นเดือนที่ชาวสิงห์เนี่ยมีโอกาสจังหวะดีๆเรื่องของลู่ทางการเงินนะคะ การได้เจอกับผู้คนที่เป็นคนเก่าหรือคนคุ้นเคยนะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะมีข่าวคราวหรือนำโอกาสดีๆอะไรบางอย่างนะคะ มาให้กับชาวสิงห์ได้สบายใจได้ชื่นใจกันบ้างนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของชาวสิงห์นะคะ ขอให้ทางลู่ทางทางการเงินนะคะ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรักเนี่ยดีงามนะคะ สำหรับเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks และเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ในช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนในทุกๆช่องทางนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ